ก็จะมาทดสอบสังคมกันเด็กครับผม <laughs> ไปดูกัน สำหรับใครอยากเขียนชื่อก็เป็นตัว N ขึ้นหน้านะ ตามนี้แหละ ก็ไปดูกันเลย เข้าไป เข้า Blox Fruits ไป เราจะไม่ไฟกับเขานะ ถ้าเขาตบเราตายก็จบเลย โอเค เราจะเลือกเป็นสีแดงเลยละกัน แบบรวดเร็วไม่ให้มันโหลด โอเค ตอนนี้เราก็ใช้ผลน้ำแข็ง แล้วก็มีแค่ผ้าคลุมอันเนี้ย ไปดูกันว่าข้างบนนั้นมีอะไรบ้างเปล่า เฮ้ย ผลอะไรวะ โอ้โห ผลหนาม เฮ้ย ผลหนามนี่หว่า เอาไปแจกเขาดีกว่า <laughs> เราจะมาทดสอบสังคม แต่มาเจอคนเนี้ย อยู่ไหนวะ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเหรอ นายอยู่ไหน เดี๋ยว นายอยากได้ผลเขาอยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ อันแรกก็จะไม่ได้ละ เอ้า เฮ้ย เอ๊ะ จะมาขอผลเขา แต่มาเจอผลหนามเป็นยังไง ก็ไม่กินครับ ใช่ ไม่กิน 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 กิน กิน ออก โอ้ย ทางช่างมัน จัดการได้สิ ตอนนี้เราก็เก็บมาได้แล้วนะ ไม่รู้ว่าจะแตกไหม ไม่แตกก็จบเลย ก็ไหนวะ ใครจะออก อยากตี อยากตี อยากตีผลนะ โอ้ ผลแตงอยู่นั่น บ่อาจจะเอาไม่ใช่หรอ อันนี้ไม่มีคนที่เป็นเขาอยู่ เฮ้ย น่าจะอยู่ในเนี้ย โอ้ ไม่เห็น ช่างมัน สรุปมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย หาไม่เจอเลย นี่เสียงมันจากทางนี้นะ ไม่อยู่ด้วย โอเค เขียนนะ เขียนนะ แต่ก็ต้องหาเขาอยู่ดี เขาอยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะ โอเค เขาน่าจะไม่อยู่นะ ถ้างั้นเราทิ้งผลไว้ตรงเนี้ย โอเค มีคนมาเจอนะผลหนาม โอเค ไปดูเซิร์ฟต่อไปเลยไป เยี่ยมมาแล้ว โอเค ไม่ต้องใส่ผ้าคลุมแล้วนะ ดูจากทรงแล้วถ้าโดนเนี่ยไม่น่ารอด จะเปิด PVP ทำพรือ โอ้ย โอ้ย ผลทราย เดี๋ยว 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 โอเค อันนี้น่าจะเป็นฝรั่งหรือคนไทยนะ ใช้ผลแล้วมันมาโจมตีเนี่ยนะ มันบ่ได้ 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 โอ้ แต่บักทราย อะไร กันหมดเลยครับ โอเค ไปดูเซิร์ฟต่อไปกัน โอเค มาแล้ว โอเค ไม่มีอะไรครับ ไปดิ รออะไร ไปดูกันว่า โอเค ไม่มี เขียนไปเลย ทีนี้เราบอก สุ่ม ให้ เราจะก๊อปไปเลยละกัน สุ่ม ให้หน่อย จะเขียนผิดหน่อย โอเค เมื่อกี้เขียนผิด อันนี้ ขั้นมา โอเค แล้วก็จะใส่ไปเลย หน่อย สุ่มผลให้หน่อย เฮ้ย ไอ้นี่ อ๋อ ผลน้ำแข็ง เรามีแล้ว เรามีแล้ว สุ่มผลให้หน่อย โอเค ผลน้ำแข็งที่เรามีแล้วนะ เราจะไปเอา สุ่มผลให้หน่อย ฮ่า โยนทิ้งเลย เพื่อน โยนทิ้งเลย โยนทิ้งเลย โอเค สุ่มผลให้หน่อย สุ่มผลให้หน่อย เหมือนเดิมครับ ใส่ไปแต่เขียนหน่อยนะ หน่อยเฉยเลย ช่างมัน โอเค เพื่อนเรา ใช่ ใช่ เพื่อนเรา สุ่มผลให้หน่อยครับผม สุ่มผลให้หน่อย ผมก่อน โอ้ย โอ้ย แตก โอเค แตก แล้วก็ยังไม่เลิกครับผม สุ่มผลให้หน่อย ไม่ได้สักอันเลย เจอแต่ผลน้ำ เออ สุ่มผลให้หน่อย โอ้ย อันนี้ไม่มีเลยเหรอ ถ้ากินเป็นแฟนแม่ก็กันนะ ก็แค่ ได้แค่ผมใหม่ โอเค ไปดูเซิร์ฟต่อไปกันเลยเซิร์ฟนี้ ไม่มีอะไรนะปะ อ้าว เฮ้ย คนแน่หน่อย โอเคเดี๋ยวใส่ผ้าคลุมแป๊บนึง จุ๊บจุ๊บ ใส่ฮาคิด้วย อ๋อพร้อม ไม่มีคนให้เลยเหรอ เราจะใส่ไปรัวๆเลย โอเคเขาเขียนใหม่แล้วก็ส่งมาแน่หน่อย เย้ ใครช่วย หาผล ใครให้ช่วย หาผล ดียังไม่แตก ใครให้ช่วยหาปุ่ม ผม สุบนน้อยๆสุบนน้อยๆเงียบ เฮ้ยสุบนน้อยๆเงียบ ค่าหัวน้อยมาก ค่า57,157ก็น้อย ก็ลิงแล้วกัน เขียนไปแบบนี้ปั่นไปเรื่อยๆมาทดสอบสังคมว่าจะมีคนให้ไหม โอเคน่าจะไม่มีคนให้หรอก น่าจะไม่มี ส่งผลให้หน่อย โอเค ตอนนี้จะไม่มี โอเค เซิร์ฟนี้ไม่มีนะ ไปเซิร์ฟต่อไปกันเลย ไม่มีคนให้ก็ไปดูเซิร์ฟต่อไปนะ ไป โอเค มาแล้วนะ ก็มาดู ฮัลโหล ไฮ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ สวัสดีเลย เออ ใช่ ใช่ มาดูกันว่าจะมีคนส่งผลให้ไหม ถามจริง น่าจะไม่มีแน่นอน เฮ้ย อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ว่าจะไปกิน โอเค ใส่ไป ในนี้เราเจอก็ไม่ใช่จุดของ เราจะขอไปแบบนี้ เพื่อจะมีของ โอ้ นะ อย่าบอกนะว่าไม่มีคนให้เลยอะ โอเค ไม่มีคนให้เลยเนี่ย ใช่ไหม ไม่เป็นไร ฟาร์มเอาเองก็ได้ ส่งผลให้หน่อยสิ สิ
โอ้ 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 เป็นหยังจะมาพากันเปิดประตูไล่ไก่เนี่ย หมู่สู เรียกเล่นคักๆ เลย บ่เปิดหน้าต่างไล่ไก่ให้กูเลย นี่ความกินต้นเหียนเด้อ ไหนนะ
จบแล้ว ไป